ท่านประธานครับ ในการทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร ครั้งนี้ผมรู้ว่าเป็นครั้งที่อันตรายที่สุด และก็คงอันตรายที่สุดในชีวิตของผมแล้ว แต่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่นี้ เพราะประชาชนได้เลือกผมมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าจากผลจากการทำหน้าที่ในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นจากต่อผมในหลังจากนี้ ผมไม่รู้ว่าสามวันข้างหน้ามีอะไรรอผมอยู่ ผมไม่รู้ว่าสามเดือนข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นต่อผม ผมจะยังคงพูดแทนพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อตัวผม ผมก็ไม่เสียใจที่ได้ทำหน้าที่ของผมในวันนี้ครับ ท่านประธานครับ เราทุกคนต่างทราบดีว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่อันตราย แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนในประเทศนี้ต่างรู้อยู่แก่ใจดี ว่ามีความไม่เป็นธรรมบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในวงการตำรวจ ความไม่เป็นธรรมนี้เบามาหน่อยคือทำให้ตำรวจที่ควรมีอนาคตที่สดใส ได้มีโอกาสไปดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ช้าลงสักปีสองปี ความไม่เป็นธรรมนี้หากหนักขึ้นมาหน่อย ก็ทำให้พวกเขาอาจต้องไปหยิบยืมเงิน เพื่อมาวิ่งเต้นให้ได้มีตำแหน่งที่สูงขึ้น ซึ่งก็เป็นภาระของครอบครัวที่บางครอบครัวอาจจะแบกรับไม่ไหว และพังทลายลงมาในอนาคต แต่หากหนักขึ้นมากขึ้นมาอีกนะครับ ความไม่เป็นธรรมนั้นกำลังผลักให้ตำรวจจำนวนมาก ต้องเข้าสู่วงจรอุบาท ปล่อยให้บ่อนการค้ามนุษย์ และการแสวงหารายได้ที่เกิดจากการรีดไถจากธุรกิจต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งสุดท้ายวงจรนี้ก็จะหันมาทำร้ายสังคมไทยในที่สุดเหมือนที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ ท่านประธานครับ ระบบที่ไม่เป็นธรรมนี้ เราเดินผ่านมันทุกวัน เราเห็นมันทุกวัน และเราก็อยู่กับมันทุกวัน ท่านประธานครับ เราทุกคนต่างทราบดีว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่อันตราย แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนในประเทศนี้ต่างรู้อยู่แก่ใจดี ว่ามีความไม่เป็นธรรมบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในวงการตำรวจ ความไม่เป็นธรรมนี้เบามาหน่อยคือทำให้ตำรวจที่ควรมีอนาคตที่สดใส ได้มีโอกาสไปดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ช้าลงสักปีสองปี ความไม่เป็นธรรมนี้หากหนักขึ้นมาหน่อย ก็ทำให้พวกเขาอาจต้องไปหยิบยืมเงิน เพื่อมาวิ่งเต้นให้ได้มีตำแหน่งที่สูงขึ้น ซึ่งก็เป็นภาระของครอบครัวที่บางครอบครัวอาจจะแบกรับไม่ไหว และพังทลายลงมาในอนาคต แต่หากหนักขึ้นมากขึ้นมาอีกนะครับ ความไม่เป็นธรรมนั้นกำลังผลักให้ตำรวจจำนวนมาก ต้องเข้าสู่วงจรอุบาท ปล่อยให้บ่อนการค้ามนุษย์ และการแสวงหารายได้ที่เกิดจากการรีดไถจากธุรกิจต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งสุดท้ายวงจรนี้ก็จะหันมาทำร้ายสังคมไทยในที่สุดเหมือนที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ ท่านประธานครับ ระบบที่ไม่เป็นธรรมนี้ เราเดินผ่านมันทุกวัน เราเห็นมันทุกวัน และเราก็อยู่กับมันทุกวัน ที่ผ่านมาเราทำราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ปล่อยให้ความชั่วร้ายนี้อยู่ในเงามืดและคอยกัดกินสังคมไทยมาช้านาน สำหรับบางคนอาจจะภาวนาว่าวันหนึ่งอาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมาทำลายวงจรอุบาทนี้ แต่เราได้แต่รอครับ รออย่างสิ้นหวัง แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ซึ่งผมไม่ทราบหรอกครับ ว่าวันนี้ในสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมด มันจะสั่นสะเทือนมากพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการตำรวจได้หรือไม่ เพราะหากสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนำพาสังคมไทยไปสู่ความเงียบงันเช่นเดิม สังคมไทยก็จะเป็นสังคมที่อยู่ที่เดิม ในการทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร ผมรู้ว่าครั้งนี้เป็นการทำหน้าที่ที่อันตรายที่สุด และคงเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดแล้วในชีวิตของผม แต่ในเมื่อประชาชนเลือกผมมาแล้ว
ท่านประธานคะ
ผมก็สู้ให้อย่างเต็มที่
ท่านประธานคะ ขออนุญาตประท้วง
เท่าที่ผมจะทำได้ ท่านประธานครับ ในการทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร ครั้งนี้ผมรู้ว่าเป็นครั้งที่อันตรายที่สุด และก็คงอันตรายที่สุดในชีวิตของผมแล้ว แต่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่นี้ เพราะประชาชนได้เลือกผมมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าจากผลจากการทำหน้าที่ในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นจากต่อผม ในหลังจากนี้ ผมไม่รู้ว่าสามวันข้างหน้า มีอะไรรอผมอยู่ ผมไม่รู้ว่าสามเดือนข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นต่อผม ผมจะยังคงพูดแทนพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อตัวผม ผมก็ไม่เสียใจ ที่ได้ทำหน้าที่ของผมในวันนี้ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน